คุณคิดว่ามือของคนเรา สามารถทำอะไรได้บ้างครับ
อ๋อ จูงมือคนแก่ข้ามถนนครับ
เราคิดว่าธรรมชาติให้สองมือกับเรามาก็เพื่อทำสิ่งดีๆค่ะ
แล้วคนส่วนใหญ่เขาเอามือไว้ทำอะไรกันนะคะ
เปลี่ยนแปลงโลกได้ครับ
ทำอะไรก็ได้อะค่ะ ทุกคนก็มีสองมือเท่ากัน
แล้วถ้าใช้มือฆ่าคนตายถือว่าผิดไหมครับ
เออ ผิดสิคะ ถามใครใครก็ตอบว่าผิดอยู่แล้วอะ
ถ้าตามกฎหมายมันก็ผิดนะครับ
ผิดสิคะ แค่ เราทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนมันก็ผิดแล้วอะค่ะ แต่นี่เราจะทำให้เขาหายไปจากโลกนี้เลยนะคะ มันจะไม่ผิดได้ยังไง
ก็ผิดนะครับ แต่มันก็ต้องมีเหตุผลในการฆ่าหรือเปล่าครับ
หึ
แล้วการฆ่าคนที่ไม่สมควรจะอยู่ในสังคมนะครับ ถือว่าผิดไหม
มันก็ผิดอยู่ดีครับ คุณเอาอะไรมาวัดว่าเขาไม่ควรมีชีวิตต่อ
ยังไงก็ผิดค่ะ มันไม่เกี่ยวหรอกค่ะว่าเขาจะเป็นคนแบบไหน แต่ความเป็นมนุษย์ด้วยกันหรือเปล่าที่ไม่ควรจะทำ
ไม่รู้อะค่ะ ถ้าฆ่าแล้วทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้นก็ น่าจะดีมั้ง
ไม่ผิดครับ เพราะว่าสังคมปฏิเสธเขาไปแล้ว เขาก็ควรจะหายไปจากสังคมครับ
ไม่ผิดอะค่ะ คนที่ไม่ควรอยู่ในสังคมอะมันก็แปลว่าเขาไม่มีทักษะในการใช้ชีวิตไง เขาก็ไม่ควรอยู่ต่อให้ถูกเอาเปรียบไปเรื่อยๆหรือเปล่า
แต่ถ้าคนที่ไม่สมควรจะอยู่ในสังคม เขาต้องการมาฆ่าเราก่อนเหรอครับ เราก็เลยต้องฆ่าเขา ถ้าด้วยเหตุผลนี้ ถือว่าเราเป็นคนผิดไหมครับ
ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าไม่ผิดแล้วอะค่ะ
ถ้าเราทำดีด้วยสักอย่าง เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกค่ะ
แต่ถ้าการทำดีของคุณแบบนี้ ทำให้คนต้องตาย คุณจะรับได้ไหมครับ
รับไม่ได้ค่ะ แต่เราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
แต่มันก็ต้องมีวิธีอื่นไม่ใช่เหรอครับ ที่ไม่ใช่เราไปฆ่าเขากลับ
แล้ววิธีนั้นคือวิธีอะไรล่ะครับ แล้วถ้าเราไม่ฆ่าเขา คุณคิดว่าจะมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้อีกไหมครับ
ถ้าจำเป็นต้องฆ่าเขา วิธีนี้ น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วครับ เพราะคนที่ทำแต่ความดี แต่ตัวเองเดือดร้อนอ่ะ โดยไม่หาทางรอดโดยการทำความเลวบ้างอ่ะ คนแบบเนี้ยอยู่ไปก็โลกโลกครับ
ก็อย่างที่บอกอะค่ะ คนที่ไม่ควรอยู่ในสังคมอะมันก็แปลว่าเขาไม่มีทักษะในการใช้ชีวิต ไม่ว่าเราจะใช้วิธีไหน ถ้าเขาอยู่ต่อ เขาก็อยู่ในสังคมที่มีแต่คนเห็นแก่ตัวไม่ได้หรอก ให้เขาหายไปอยู่ในที่ชอบที่ชอบของเขาดีกว่า
แต่ถ้าคนที่ไม่สมควรอยู่ในสังคม เป็นคนที่เรารักที่สุดล่ะครับ
ถ้าคนที่เรารัก กลายเป็นคนที่ไม่ควรอยู่ในสังคม เรายิ่งไม่ควรให้เขาอยู่ต่อเลยค่ะ เพราะเขายังไงเขาก็อยู่ต่อไปไม่ได้อยู่ดี อยู่ต่อไปเขาก็เป็นทุกข์
ถ้าคนที่เรารัก ไม่มีทักษะการใช้ชีวิต มันก็ไม่แปลกหรอกนะครับ ที่เขาจะหายไปจากสังคม
ถึงเขาจะเป็นคนที่เรารัก แต่ถ้าสังคมส่วนใหญ่มองเขาเป็นคนแบบนั้น และเขาจำเป็นต้องหายไป เราก็คงทำอะไรไม่ได้อะค่ะ
ผมเชื่อครับว่ากฎเกณฑ์ทางสังคมจะไม่ทำให้ คนที่ผมรักเป็นแบบนั้นแน่นอนครับ
ถ้า เราเปลี่ยนคนที่เรารัก ให้เป็นคนที่สมควรอยู่ในสังคมไม่ได้ สู้ให้เรา หายไปเองดีกว่าค่ะ ดีกว่า ต้องเห็นเขา ตายจากไป
ถ้าอย่างนั้นขอถามอีกรอบนะครับ ฆ่าคนที่ไม่สมควรอยู่ในสังคมเนี่ย ผิดไหม
ไม่ผิดค่ะ
ผิดค่ะ
ผิดครับ
ไม่ผิดครับ
ไม่
และถ้าคุณ เป็นคนที่ไม่สมควรอยู่ในสังคมซะเองล่ะครับ คุณจะทำยังไง
คนที่ไม่ควรอยู่ในสังคมก็จัดเป็นส่วนน้อยในสังคมอะ ซึ่งหนูคิดว่า หนูจัดเป็นคนส่วนใหญ่ในสังคมมากกว่า
ไม่มีเหตุผลเลยนะครับ ที่จะว่าผมเป็นคนแบบนั้นอะ ถ้าวัดจากความคิด และทัศนคติของผมอะ ผม ไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอนครับ
ก็เอาดิ ฆ่าดิ แต่เรามั่นใจ ว่าเราไม่ได้เป็นคนอ่อนแอแบบนั้น
ถ้าเป็นอย่างนั้น ผมก็คงต้องทำตัวให้เหมือนกับคนในสังคมคนอื่นนะ เพื่อให้เขายอมรับในตัวผม เฮ้ยอย่า
นี่คือห้องคัดกรองบุคคลที่มีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ เพื่อวัดทัศนคติและคัดกรองว่าบุคคลใดมีความพร้อมที่จะอยู่ในสังคมต่อไป